สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมจะมารีวิวรหัสที่มีมูลค่า สามร้อยสิบสี่ บาท เป็นรหัสเผ่าปลาไปสี่ขั้นสิบ และรหัสที่จะ วี เอส กันวันนี้ก็คือรหัสราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของในตัวมันจะแตกต่างกันไหม หรือว่ามันไม่แตกต่างกันไปดูกันเลย ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กินน้ำกันก่อนอืม นี่เพื่อสุขภาพแข็งแรงที่ดี สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเลเวลตันเงินเขียว ยี่สิบแปด ล้านนะครับ ส่วนเงินม่วง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ส่วนค่าพลังนะครับ คุณดูอัพเป็นสายอ่าพลังดาบนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพลังป้องกันและพลังเลือดนะครับ อืม มันเหมือนกันนี่หว่า พูดผิดมานากับเลือดเออ และนี่คือไอเทมเอาไว้เปิด พี วี พี น่าจะเป็นเซตหนวดดำตื่นนะครับเนี่ยเออหนวดดำตื่นจริงด้วยว่าคนดูเห็นไหมเนี่ย แบบเหมือนเป็นเซต combo หนวดดำอะไรประมาณนั้น อืมมีคนเปิดพอดีเลยมานี่ดิ เป็นหนูทดลองให้กูหน่อย มึงมา มึงมาเป็นหนูทดลองให้ข้าซะ เฉย เหมือนกูยอมมึงนักหนา มึงมาใหม่มา เมื่อกี้ลืมเปื้อนอาคีลืม มึงมาใหม่ กูไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกอืม แม่งเอ้ยปิงนักหนากูไม่เล่นแม่งละ S T O P ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเด้อ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้ ไปดูคลิปกันโลด ไอเทม เดี๋ยวเรามาดูส่วนของไอเทมกัน มีดาบคู่โอเด้งนะครับ มีเคียว มีบิเซนโต มีดาบบิ๊กมัม มีคาเวนดิส แล้วก็มีดาบเซเบอร์ ดาบอื่นๆประมาณนี้นะครับ มีคาบุสะด้วยนะคุณดู แล้วก็มีไอเทมพวกเอาไว้อ่าเสริมพลังนะครับ ประมาณนี้นะ มีหมวกลูซี่ มีผลปีศาจบิ๊กมัม ผลแดงๆโคตรเอา ผลพระนะครับ ผลซัน ผลแมกมานะครับ ผลอ่าผลบาเลียเออบาเลียนะครับ ผลลูฟี่ ผลแสง ผลไดมอนด์ ผลเงานะครับ ไม่ใช่ผลเงานี่หว่าลืม ผลบุ๊กเออ ผลน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ผลอ่าผลฟินิกซ์ใช่ไหมวะ มีกระจกนะครับทุกคน แล้วก็มีอื่นๆนะครับ พวกประมาณนี้นะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยอาหารปลาก็มีนะ เฮียอะไรเนี่ยหกหมัดนะครับทุกคนหกหมัดก็คือเปลี่ยนเล่นได้ทุกหมัดแล้วทุกอะไรแล้วนะครับ อ่า เปลี่ยนหมัดสายฟ้าเล่นได้ เปลี่ยนหมัดมังกรเล่นได้ เปลี่ยนหมัดอ่าคาราเต้มันเงือก วี สอง เล่นได้นะครับเปลี่ยนได้หมดมึงไปเปลี่ยนเล่นได้หมดอ่ะเพราะว่ามึงมีหมัด God วี สอง แล้วเออไปดู ไอ ดี ต่อไปปะก่อนจะไปดู ไอ ดี ต่อไปก็ขอโปรโมทเว็บไก่ตัน Blox Fruits รหัสเทพ Blox Fruits กันก่อนอืมเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บนะครับไปใต้คลิปนะครับคนดูสินค้าแนะนำนะครับจะมีกล่องสุ่มไก่ตันรวมมิตรราคาสุดคุ้มมีรหัสเผ่าปลา วี สี่ขั้นสิบเอ่อเผื่อคนไหนที่ไม่เข้าใจคำว่ารวมมิตรนะครับก็คือรวมมิตรทุกคนสุ่มไปหนึ่งบาทเนี่ยทุกคนมีลุ้นรับอ่า ไอ ดี หกหมัดหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ดาบคู่เด้งหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ผลแดงหรือว่าจะเป็นอ่าเผ่าอื่นนะครับหรือว่าจะเป็นเผ่าขั้นหนึ่งถึงขั้นสิบรหัสโหดสุดคือเผ่า วี สี่ขั้นสิบนะครับอย่าลืมมาจัดกันด้วยเพียงแค่หนึ่งบาทมีลุ้นรับนะจ๊ะแล้วก็ยังมีขาย ไอ ดี โคตรเทพอีกด้วยนะครับประมาณนี้นะครับจะมีราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทราคาหกร้อยสามสิบเก้าบาทราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทประมาณนี้ไม่ถึงพันนะครับอืมร้านผมขายไม่ถึงพันแน่นอนแต่ถ้าน้องๆอยากให้ผมขายเกินราคา หนึ่งพัน บาทก็คอมเมนต์มาบอกด้วย และนี่คือรหัสที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับคืออ่าการันตีเผ่าปลาวิสีขั้นสิบพร้อมดาบคู่เด้งและหกหมัดคืออันนี้นั่นเองปกติเผ่าปลาวิสีขั้นสิบเนี่ยผมจะขายอยู่ในราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่มีโปรโมชั่นมาใหม่ลดราคาภายในเดือนนี้เดือนเดียวตามจริงเนี่ยผมจะลดราคาหนึ่งอาทิตย์พอนะคนดูแต่ว่าแบบผมก็ใจบุญเกินนะครับคนดู อย่าลืมมาจัดกันด้วยลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสี่ร้อยกว่าบาทเหลือสามร้อยสิบสี่บาทอะคนดูโคตรคุ้มแล้วก็ยังมีรหัสออสตาขายด้วยนะครับเพียงแค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทอย่าลืมมาจัดกันนะอืมและนี่คือรหัสที่กูจะรีวิวต่อไปคือราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทไปดูกันรหัสเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทสุดโหดสุดเทพได้เข้ามาแล้วโหแม่งดูการแต่งตัวแม่งตุ๊กตาบาร์บี้ <laughs> โคตรน่ารักเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารหัสนี้มันจะคุ้มค่าแค่ไหนเลเวลตันนะครับ ไอ ดี นี้เงินเขียวสามสิบเจ็ดล้านนะครับเงินม่วง แปดพัน นะก็ถือว่ายังได้อยู่นะครับสำหรับเงินที่แบบสายจ่ายเออค่าพลังนะครับอัพเป็นสายผลปีศาจนะครับต้องงั้นก็เป็นสายเลือดพลังป้องกันแล้วก็อ่าพวกอ่า มานาเออประมาณนั้นกูจำไม่ค่อยได้เออและนี่คือไอเทมเอาไว้เปิด พี วี พี นะครับทุกคน ผลปีศาจเดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจกันเลยนะครับว่ามีผลอะไรบ้างที่ถาวรนะคนดูเท่าที่ดูในรูปภาพแล้วนะมีแค่สี่ผลที่ถาวรนะคนดูหนึ่งเลยผลไฟผลไฟถาวรนะครับไม่เชื่อผมจะเปลี่ยนให้ดูนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู เอ่อนี่แม็กแม็กมาละสองนะครับ รวมกันเลยกูเชื่อไงว่าผลไฟมันถาวรแน่นอนนี่ถาวรของแท้เออสองผลเลยนะครับถาวรสองผลเลยนะผลพระก็ถาวรนะครับคนดูสี่สามผลแล้วเอ้ยผลฟินิกก็ถาวรด้วยนะครับคนดูสี่ผลนะครับทุกคนตอนนี้มีสี่ผลถาวรนะก็เออมีประมาณนี้นะครับมีสี่ผลถาวรนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับว่ามีไอเทมอะไรบ้างนะมีอ่าโยรุหนึ่งนะครับบิซุนโตดาบบิ๊กมัมดาบคาเวนดิสแล้วก็กระบองเอเนลวีหนึ่งเลนโกคูนะครับเซเบอร์ของคาตาคุรินี่หว่าอันเนี้ยแล้วก็มีดาบอื่นๆนะครับสีม่วงๆนะครับท่อแป๊บก็มีว่ะฮะแล้วก็มีดาบไก่อื่นๆนะครับประมาณนี้ส่วนหมวดปืนนะครับมีคาบุสะมีปืนบอมแล้วก็ปืนคันธนูแล้วก็ปืนพิษแล้วก็ปืนอื่นๆนะครับประมาณนี้นะถ้าผมรีวิวอะไรบกพร่องตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับมันก็ไปดูรูปภาพเองไอ้โง่เออรูปภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอเทมที่เอาไว้แบบดู ค่าพลังนะครับประมาณนี้เพิ่มค่าพลังขึ้นนะพวกกันเนี้ย และมีผลได้สองผลด้วยนะครับคุณดูก็มีผลสั้นผลแมกมาผลบาเรียนะครับมีกระจกหนึ่งอันนะครับทุกคนส่วนฮาคิที่ใช้อยู่ฮาคิสีอะไร ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวไอ้ไอ้เหี้ย ตัวเรืองแสงไอ้สัตว์ มีฮาคิสีอะไรบ้างแม่งโคตรน่ารักเลยตัวเรืองแสงเสฮาคิที่ใช้อยู่น่าจะเป็นสีลุงนะครับ เออไม่แค่สีลุงสีเดียวนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ฮาคิสังเกต วี สอง นะคนดู แล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับมี game pass ด้วยนะครับคนดูหนึ่งเลยโยรุนะครับ game pass โยรุสองนะครับก็ game pass หาผลนะครับสาม game pass เรือนะครับสี่ game pass พระคุมนะครับห้า game pass mastery นะครับหก game pass เงินนะครับประมาณนี้เท่าที่จำได้นะถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยอือไอ้เหี้ยเปิดมันเปิดกูไอ้เหี้ย เปิดแล้วจะไม่อยู่ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้กูขอวิ่งหนีก่อนกดไลค์ให้กันด้วยไปแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนเขาดูกูลืมบอกพวกมึงว่ารหัสนี้มี Robux ติดอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด Robux อย่าลืมไปจัดกันไปแล้วของจริง